สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้นะครับหนึ่งคู่หนึ่งสนามประจำวันเสาร์ครับที่ 31 ครับหรือว่าวันสิ้นเดือนครับสิงหาคมนะครับ2567 นั่นเองนะครับ วันนี้ผมหยิบยกไปนะครับศึกทางด้านพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นทางด้านอิปสวิชทาวน์ครับทีมอันดับ 18 ของตารางนะครับพบทางด้านเจ้าสัวฟูแล่มครับทีมอันดับ 10 ของตารางนะครับลงเตะในเวลา 3 ทุ่มบ้านเรานั่นเองนะครับในส่วนผลงานของทางด้านอิปสวิชทาวน์นะครับหลังจากที่พวกเขาเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับต้องบอกว่านะครับเจอทีมใหญ่ทั้ง 2 ทีมเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านแมนซิตี้หรือว่าลิเวอร์พูลนะครับก็ถือว่าแพ้ทั้ง 2 ทีมนะครับแต่นัดล่าสุดนะครับพวกเขานี่เล่นเกมทางด้านคาราบาวครับนะครับเสมอกับทางด้านวิมเบิลดันไปที่2-2 นั่นเองนะครับส่วนสภาพทีมความพร้อมวันนี้ครับในเรื่องของนักเตะที่บาดเจ็บครับก็ประกอบด้วยทางด้านปราการหลัง 2 ตัวครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านโดนาเซียนะครับกับทางด้านแฮร์รี่คลาร์กนะครับหมดสิทธิ์ใช้งานอย่างแน่นอนครับในส่วนกองหน้านะครับที่บาดเจ็บก็ประกอบด้วย 2 ตัวเช่นกันครับท่านจอชเฮิร์ตนะครับกับทางด้านนาธานเบคเฮดนะครับที่บาดเจ็บนะครับในส่วนขุมกำลังหลักวันนี้ครับกองหน้าก็จะเป็นทางด้านเลียมดีแลบนะครับส่วนทางด้านแผงกองกลางก็จะมีทางด้านแจ็คสเทเลอร์ครับซามูเอลซีโมดิกนะครับเป็นตัวควบคุมเกมแดนกลางนี่ครับในส่วนทีมเยือนครับอย่างทางด้านเจ้าสัวฟูแล่มนะครับในเกมที่แล้วเนี่ยเล่นเกมทางด้านคาราบาวครับนะครับเอาชนะทางด้านเบอร์มิงแฮมไปที่2-0ครับส่วนผลงานในลีกนะครับ2เกมที่ผ่านมาครับชนะ 1 แล้วก็แพ้ 1 ครับนัดที่แล้วในเกมลีกเนี่ยเปิดบ้านครับเอาชนะทางเลสเตอร์ซิตี้ไปที่2-1ด้วยในบ้านของตัวเองนะครับส่วนนักเตะนะครับวันนี้ครับค่อนข้างที่จะ full team เหลือเกินครับไม่มีนักเตะที่บาดเจ็บนะครับขุมกำลังด้านหน้าวันนี้ก็จะเป็นทางด้านโรดิโกมูนิตนะครับเป็นตัวจบสกอร์ครับแผงกลางก็จะมีทางด้านอเล็กอีวูบี้นะครับรวมถึงด้านเอมิลสมิธโลนั่นเองครับเป็นตัวควบคุมเกมนะครับเรทนะครับเปิดมาที่ทางด้านทีมเยือนครับฟูแล่มครับบุกไปต่อนะครับอยู่ที่ครับบวก 10 นั่นเองนะครับเสมอบวก 10 นะครับหรือว่าใครจะไปทางด้านเรทปอปาก็จัดกันได้นะครับแต่ผมแนะนำให้ไปที่ทางด้านบวก 10 พอนะครับเสมอนะครับเสมอบวก 10 นะครับเพื่อนๆนะผมเชื่อว่าฟูแล่มนะครับฐานะทีมเยือนนะครับจะไม่แพ้ทางด้านอิปสวิชทาวน์นะครับทีมน้องใหม่เป็นอย่างน้อยนะครับโอกาสที่จะบุกไปพิชิต 3 แต้มโอกาสมีเลยทีเดียวนะครับในผลงานของอิปสวิชทาวน์ครับถึงแม้ว่าจะเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับแต่นะครับเกรดบอลนี่ยังสู้ทางด้านฟูแล่มยังไม่ได้นะครับส่วนนัดที่เจอแมนซิตี้นี่ก็ยิงแมนซิตี้ออกนำก่อนด้วยนะครับแต่นะครับความแข็งแกร่งสู้กระดูกบอลแมนซิตี้ไม่ได้เลยครับโดนเป็นชุกครับไหลเป็นโจ๊กนะครับถ้ายิงจริงๆครับ 5-6 เมตรนู่นแหละครับผมเชื่อว่าเกมนี้นะครับยังไงนะครับเสมอเป็นอย่างน้อยนะครับไปได้ครับที่ทางด้านเรทบวก 10 นะครับผมเชื่อว่านะครับเจ้ากับเจี๊ยะเท่านั้นครับสำหรับคู่นี้นะส่วนท่านใดที่อยากจะติดตามแนวทางเพิ่มเติมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านชุดแพ็กเกจ3ตัวนะครับแล้วก็ทางด้านบอลไลฟ์บอลสดนะครับหรือว่าบอลตัววีนะครับไปติดตามเพิ่มเติมได้ที่ทางด้านทางเข้านะครับมาที่ทางด้านแอปเขียวครับเรามีทีมงานนะครับคอยรับใช้นะครับสมาชิกนะครับที่จะเข้ากลุ่มเข้าชมรมตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับอย่าลืมครับทักทายเข้ามาครับจากวันนี้ขอท่านโชคดีมีชัยครับแล้วเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับผมขอบคุณครับ